การปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 4 ที่กำลังจะมาถึงนี้ ถือเป็นการปฏิวัติที่จะนำมาสู่ภาพใหม่ของวงการอุตสาหกรรมโลก โดยมีเทคโนโลยีดิจิทัลและอินเทอร์เน็ต เป็นฟันเฟืองอยู่เบื้องหลัง ก่อเกิดจุดเด่นที่สำคัญของอุตสาหกรรม ซึ่งก็คือการเชื่อมโยงความต้องการของผู้บริโภคแต่ละราย เข้ากับกระบวนการผลิตได้โดยตรง ทำให้โรงงานในยุค 4.0 นี้ สามารถผลิตสินค้าได้หลากหลายรูปแบบ ตามความต้องการของลูกค้า โดยใช้กระบวนการผลิตที่ประหยัด มีประสิทธิภาพ และทันสมัย ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลครบวงจร เราเรียกโรงงานในยุคใหม่นี้ว่า Smart Factory
สิ่งที่เราเรียกว่า Internet of Things หลายคนก็อาจจะเริ่มรู้แล้วตอนนี้คือคนไทยเริ่มอะไรอะไรก็ Internet of Things Internet of Things คือมันคืออะไรนะคะ อันนี้คือเทคโนโลยี ที่เกิดเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นการ shift paradigm shift อีกครั้งหนึ่งของวงการ IT ก็ว่าได้นะคะ นอกจากนั้นเองก็จะเป็นเทคโนโลยีอื่นๆ อย่างเช่น Biotechnology Nanotechnology ซึ่งตรงนี้มีการพัฒนา เป็นขั้นๆไปมาตั้งแต่ยุคอุตสาหกรรมยุคที่ 3 แล้วนะคะ ก็มีการพัฒนาต่อในยุคที่ 4 แต่เราจะเห็นการนำไปใช้ของพวก Biotechnology และ Nanotechnology ตรงนี้เยอะขึ้น เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงเขาเรียกคุณสมบัติของวัสดุ นะคะหรือทรัพยากรต่างๆ ที่เราเคยเห็นเนี่ยเราจับต้องเราบอกว่าเราเคยจับไม้ก็คือไม้ เอาไม้มาทำอันนี้ แต่ตอนหลังเนี่ยพอมีนาโนเทคโนโลยีเข้ามา มันไม่ใช่แค่ไม้ มันเป็นธาตุที่อยู่ในไม้ในระดับนาโนที่เอามาใช้นะคะ ถูกสกัดแล้วก็นำมาใช้ แล้วก็มีคุณสมบัติบางอย่างที่อาจจะดีกว่า แข็งแรงกว่า ทนกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะคะ ทีนี้กลับมาเรื่อง Internet of Things ว่ามันคืออะไร Internet of Things นะคะ จริงๆ เทคโนโลยีตัวนี้เกิดขึ้นที่อเมริกาเป็นที่แรกนะคะ เกิดขึ้นที่อเมริกาเป็นที่แรก เนื่องจากว่ามันมีวิวัฒนาการของไมโครชิป นะคะ คือประเทศอเมริกาผลิตเวเฟอร์นะคะ ซึ่ง ก็ผลิตเวเฟอร์มาใช้ในกับคอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยพูดง่ายๆก็คือว่า ไอตัวไมโครชิปตรงนี้มันเป็นเหมือนสมองของคอมพิวเตอร์นะคะ แต่ก่อนมันอาจจะขนาดเท่านี้ ตอนนี้มันขนาดเท่านี้ เท่านี้ คือทุกๆ ครั้งเนี่ยตามกฎของมัวนะคะ ก็คือ เจ้าพ่อของวงการ คือเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Intel นะคะ ก็ เขาตั้งกฎ คือทุกคนเรียกว่า Moore's Law นะคะ คือ Moore's เนี่ยก็คือว่าเขาบอกว่าไมโครชิปเนี่ย มันจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น 2 เท่าในทุกๆ 2 ปี นะคะ แปลว่าณตอนนี้speed เท่านี้อีก 2 ปีข้างหน้าเร็วขึ้นเล็กขึ้นเล็กลงครึ่งหนึ่งด้วย แล้วก็เร็วขึ้น 2 เท่าด้วย อย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยจากกฎของมัวนะคะที่คอมพิวเตอร์มีการพัฒนามาตลอดเวลา ณตอนนี้นี่ชิปมันเหลือแค่จิ๋วเดียวค่ะ ณ ปัจจุบันนะคะมันเหลือแค่จิ๋วเดียวจนกระทั่งว่าไอชิปตรงนี้มันสามารถที่จะเอาไปใส่กับอะไรก็ได้ ที่เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หรือเอาไปใส่กับสิ่งของเล็กๆ อย่างเช่นช้อนส้อมโต๊ะตู้เตียง เก้าอี้อย่างเงี้ยนะคะ เราเอาชิปตรงนี้เข้าไปใส่ ทีนี้ชิปตรงนี้มันก็คือสมองกลนะคะ เวลาเราบอกว่าสินค้าชนิดนี้เราอยากจะให้มันทำอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นว่า โต๊ะตู้เตียงเนี่ยเราอยากจะให้มันทำอะไรบ้าง อย่างเช่นบอกว่าตัวเองคือใคร นะคะ เราก็ใส่รหัสเข้าไป นะคะ นี่คือรหัสนี้ตัวนี้คือหมายถึงโต๊ะ รหัสนี้หมายถึงเก้าอี้นะคะ นอกจากนั้นเรายังจะบอกมันว่ามันจะต้องบอกด้วยว่ามันอยู่ที่ไหน นะคะ มันก็ใส่เป็น GPS ติดตามเครื่องมือติดตามเข้าไปในชิปนี้อย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่จะทำให้เนี่ยเขาส่งข้อมูล มาบอกเราว่าเอ้ยนี่ฉันอยู่ที่นี่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เขาเรียกว่า Internet of Things ก็แปลว่า ณ ปัจจุบันเนี่ยคนกับคอมพิวเตอร์เท่านั้นที่สื่อสารกันทางโลกอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ คนกับคอมพิวเตอร์กับคนอีกคนนึงหรือว่าคนกับคนนะคะที่สื่อสารผ่านทางคอมพิวเตอร์ แต่อีกหน่อยเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นสิ่งของเหล่านี้มาสื่อสารกับคน อย่างเช่น คนอาจจะสื่อสารกับโต๊ะ โต๊ะก็อาจจะส่งข้อมูลบางอย่างมาที่เรา นะคะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยสิ่งของต่างๆที่ถูก embed นะคะด้วยชิปเล็กๆ ตรงนี้เนี่ยนะคะเราก็เลยเรียกมันว่า Internet of Things แล้วก็ Internet of Things เนี่ยก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ อันนี้ก็เลย คือเยอรมันเนี่ยไม่ได้เป็นประเทศที่พัฒนาชิปตัวนี้เป็นประเทศแรก แต่ว่าเป็นคนที่สามารถที่จะนำแอปพลิเคชันจากเทคโนโลยีที่อเมริกาพัฒนาเนี่ยมาใช้ในวงการอุตสาหกรรม ก็คือว่าเขามองไปในลักษณะที่ว่า ต่อไปนี้ก็ระบบ automation นะคะถ้าจะให้มันสมบูรณ์มากขึ้นเนี่ยมันขาดในเรื่องของ linkage ระหว่างเครื่องหนึ่งกับอีกเครื่องหนึ่งซึ่งณปัจจุบันเนี่ยคนอาจจะต้องเป็นคนสั่งการ แต่อีกหน่อยเนี่ยเครื่องจักรมันคุยกันเองว่าเอ้ยฉันทำเสร็จแล้วนะเธอรับต่อไปทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย เทคโนโลยีชิปไมโครชิปหรือนาโนชิปตัวนี้เนี่ยนะคะก็จะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า Smart Factory เกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรานึกถึงคอมพิวเตอร์ นะคะที่เขาสามารถที่จะคำนวณอะไรก็ตามเนี่ยได้เร็วกว่าเราเป็น หมื่นหมื่นแสนแสนเท่า นะคะแต่ว่าการนำชิปตัวนี้นะคะไปติดในโรงงานอุตสาหกรรมแล้วกลายเป็น Smart Factory เนี่ยนะคะเขาก็ predict กันว่าตามทฤษฎีนะคะมันก็น่าจะทำให้ productivity นี่สูงกว่าเดิมเป็นร้อยเท่าพันเท่า นะคะอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่เยอรมันเนี่ยต้องรีบ ฉกฉวยให้มาเป็นของตัวเองก่อนให้ได้แล้วก็การที่ตัวเองเป็น ownership ตรงนี้เนี่ยนะคะเขาก็อาศัยการขายเทคโนโลยีนี้เพื่อที่จะทำให้เขามีincome เป็นรายได้หรือว่าเป็นเหมือนกับลิขสิทธิ์ของเขานะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยทั่วโลกเนี่ยนะคะ ก็กำลังจับตามองมากนะคะเมื่อเยอรมันเนี่ยประกาศ ไฮเทค เขาเรียกนโยบายนะคะในเรื่องของ High Tech Industry ขึ้นมา vision ในปี 2020 เนี่ยนะคะในหลายๆประเทศก็มี vision ของตัวเองทยอยทยอยออกมาเรื่อยๆนะคะอย่างเช่น ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย เมื่อเขาเห็นเยอรมันประกาศปุ๊บเขาก็เริ่มมี Industrial Value Chain Program ขึ้นมานะคะหรือว่าเกาหลีใต้เองเนี่ยเขาก็มี Innovation 3.0 อย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือแม้กระทั่ง ประเทศไต้หวันหรือประเทศจีนอย่างประเทศจีนก็เป็น Made in China 2025 นะคะอย่างประเทศไต้หวันนี่ก็เป็น Productivity 3.0 นะคะเขาก็ค่อยๆทยอยออกแคมเปญขึ้นมาเพื่อที่จะมองว่าในภาคการผลิตของประเทศของเขาเนี่ยเขามี direction อย่างไรแต่ประเทศเหล่านี้เนี่ยทุกประเทศเนี่ย เขาก็เดินตามเยอรมันค่ะเพราะว่าเขาเชื่อว่าอีกหน่อยเนี่ยไซบอร์กหรือว่าพวกระบบ Smart System ต่างๆจะเข้ามาทดแทนคนได้เกือบ 100% แล้วก็ต้นทุนต่ำกว่า ค่ะ ประเทศไทยเองเนี่ยนะคะหลายๆนโยบายที่รัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยได้พยายามทำนะคะไม่ว่าจะเป็นนโยบายเศรษฐกิจดิจิทัลหรือว่าในเรื่องของเขตเศรษฐกิจพิเศษนะคะตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่พูดง่ายๆก็คือว่าเราก็ไม่ตกกระแส เราก็พยายามที่จะเกาะกระแสของ Industry 4 อยู่เหมือนกันนะคะมีการ มุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างคลัสเตอร์ให้เข้มแข็งซึ่งคลัสเตอร์เนี่ยก็เป็นสิ่งที่หลายๆประเทศเนี่ยเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะ SME นะคะก็เป็นพื้นฐานในการพัฒนาภาคการผลิตอยู่แล้วของทุกประเทศนะคะอันนี้คือเป็นสิ่งที่เขาให้ความสำคัญซึ่งประเทศไทยเนี่ยก็พยายามเดินตามทางนี้นะคะ สิ่งที่ยังไม่เห็นในประเทศไทยเนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของ การพัฒนาบุคลากรที่ดีนะคะเนื่องจากว่าถ้าเราเทียบกับเกาหลีแล้วเนี่ยสัดส่วนของประชากรของเขาที่อยู่ใน High Tech Industry โดยเฉพาะ ในเทคโนโลยี IT เนี่ยนะคะ ในอุตสาหกรรม IT ของเกาหลีเนี่ยนะคะอาจจะมีสัดส่วนถึงมากถึงประมาณ 50-60% นะคะก็พูดง่ายๆก็คือว่าเขาผลิตคนเพื่อที่จะเซิร์ฟอุตสาหกรรมเหล่านี้ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นเรื่อง computer literacy หรือความเข้าใจในเรื่องของเทคโนโลยีหรือความสามารถในการใช้งานเทคโนโลยีที่เป็นในเชิงวิศวกรรมนะคะเขาจะมีเยอะกว่าเรานะคะในขณะที่คนไทยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีคนที่คือพูดง่ายๆคือ expert ในด้าน IT เนี่ยเราหายากมากเลยแล้วก็เมื่อผลิตออกมาแล้วเนี่ยก็ถูกแย่งตัวกันแบบชนิดที่ว่า หลายๆบริษัทโดยเฉพาะบริษัทเล็กๆเนี่ยไม่ได้แอมหรอกนะคะถ้าเกิดเป็นคนที่มีความสามารถจริงๆก็บริษัทยักษ์ใหญ่ก็กลืนกินไปหมดนะคะอันนี้คืออาจจะเป็นวิกฤตของเราที่อาจจะทำให้เรา struggle คือเราอาจจะขยับขึ้นได้ไม่มากตรงนี้นะคะแล้วก็ในเรื่องของกฎหมายต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกฎหมายด้านพลังงานทดแทนหรืออะไรเงี้ยนะคะในหลายๆประเทศเขาก็ปล่อยเสรีนะคะตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นข้อจำกัดอยู่ว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการให้ประเทศเราดีนะคะแล้วก็มีปราศจากมลภาวะตรงนี้เนี่ยนะคะในเรื่องวิจัยพัฒนาหลายๆอย่างนะคะในเรื่องของพลังงานที่สามารถทดแทน fossil fuel หรือว่าในเรื่องของน้ำมันดิบนะคะที่มันไม่สร้างมลภาวะนะคะซึ่งประเทศเราเนี่ยก็มี พืชพันธุ์ธัญญาหารมีพื้นที่ทางการเกษตรค่อนข้างเยอะ productivity ก็สูงนะคะการนำพลังงานชีวมวลและหรือว่าการใช้พวก bio based fuel ต่างๆเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องเร่งพัฒนาให้ มีการนำไปใช้ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ประกอบกับพลังงานทดแทนอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นที่สำคัญสำหรับเราในเรื่องของการสร้างความเข้าใจนะคะในภาคอุตสาหกรรมเองนะคะตัว SME ซึ่งเป็นพื้นฐานของประเทศของเศรษฐกิจนะคะก็ต้องเร่งสร้างความเข้าใจในเรื่องของเทคโนโลยีต้องให้มีการเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็การนำไปใช้นะคะแล้วรวมถึงในเรื่องของการสร้าง SME ที่เป็นผู้ผลิตนะคะในอุตสาหกรรมอาจจะเป็นซอฟต์แวร์หรือ digital content ต่างๆที่สามารถที่จะสร้าง value ได้มากขึ้นนะคะตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็เป็นพื้นฐานของประเทศนะคะก็หวังว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมยุคที่ 4 นะคะที่กำลังจะได้เริ่มขึ้นนะคะในประเทศยุโรปแล้วก็มาถึงเอเชียเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยนะคะก็จะทำให้ประเทศของเราเนี่ยสามารถที่จะฉกฉวยนะคะโอกาสตรงนี้นะคะแล้วก็สร้างความได้เปรียบในการแข่งขันเชิงเศรษฐกิจให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ค่ะ
ทั้งหมดที่กล่าวมาจะกลายเป็นโอกาสสำหรับอุตสาหกรรมไทยที่จะเติบโตอย่างก้าวกระโดดได้หรือไม่ คงต้องติดตามกันต่อไป แต่เชื่อว่าหากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง พร้อมใจกันลุกขึ้นมาเตรียมความพร้อมอย่างจริงจัง ทั้งเรื่องการพัฒนาบุคลากร นักวิจัย และแรงงานที่มีพื้นฐานความรู้ด้านเทคโนโลยี และกระบวนการผลิต ให้พร้อมเสียตั้งแต่วันนี้ เพื่อขีดความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมไทยในอนาคต